เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะมทรศรีวิชัยพร้อมขับเคลื่อนสถาบันวิจัยเพื่อการอนุรักษ์พยูนและสัตว์ทะเลห้าอย่างเพิ่มจำนวนพยูนในธรรมชาติได้รับการคุ้มครองดูแลและเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างต่อเนื่องผู้ช่วยศาสตราจารย์โกสินทร์พัฒนามณีรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังกาวามทรศรีวิชัยได้ดำเนินการตามขั้นตอนส่งคืนพื้นที่ป่าชายเลนให้กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเพื่อใช้ประโยชน์ด้านการอนุรักษ์โดยมหาวิทยาลัยพร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมพัฒนาและดำเนินงานซึ่งที่ผ่านมาได้ทำงานร่วมกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งในการช่วยเหลือสัตว์ทะเลห้าอย่างหลายชนิดเช่นพยูนเต่าทะเลและโลมาโดยให้การสนับสนุนทีมนักวิชาการเครื่องมือและอุปกรณ์ในการทำงานในพื้นที่รวมถึงจัดเจ้าหน้าที่ร่วมทำงานมาอย่างต่อเนื่องสำหรับการดำเนินงานสถาบันวิจัยเพื่อการอนุรักษ์พยูนและสัตว์ทะเลห้าอย่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยมีศักยภาพและความพร้อมที่จะให้การสนับสนุนให้ภารกิจโครงการดังกล่าวบรรลุตามวัตถุประสงค์มีจำนวนพยูนในธรรมชาติได้รับการคุ้มครองดูแลและเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างต่อเนื่องและได้เตรียมพร้อมเสนอแนวทางดำเนินงานและขยายผลการเรียนรู้ระบบนิเวศให้กับนักศึกษาและชุมชนได้ประโยชน์สูงสุดจากสถาบันวิจัยต่อไปณ ประภัสมณีแสงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน